อ่านไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
อืม ใบข้าวเป็นอะไรนะ ทำไมดูเครียดจัง อ๋อ นึกออกแล้ว
เฮ้ยไม่เข้าทำไมดูเครียดๆจังอ่ะ
ช่วงนี้เราเครียดนิดหน่อยอ่ะ
เครียดเรื่องอะไรอ่ะ
เครียดเรื่องครอบครัว
เรามีวิธีช่วยนะอยากลองดูไหม
วิธีอะไรอ่ะ
การนั่งสมาธิไง
การนั่งสมาธิมีประโยชน์ยังไงหรอ
การทำสมาธิน่ะเหรอ การทำสมาธิคืออะไรเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังกันนะคะ
การนั่งสมาธินั้นเป็นการฝึกใจของเราให้ไม่เครียด มีแต่ความสุข ในการนั่งสมาธิยังมีผลดีต่อทั้งหัวใจและสมองเลยค่ะ และเรายังมีการได้ทำการดูว่าคนนั่งสมาธิแค่ 10 นาทีนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้น มีผลลัพธ์ที่ดีต่อสมองส่วนสีเทา และยังส่งผลดีต่อระบบต่างๆ ภายในร่างกาย เช่น ระบบหัวใจ ความจำ และด้านอารมณ์
โอเคนั้นลองดูก็ได้
เรามีวิธีปฏิบัติสมาธิ 4 ขั้นตอนง่ายๆ เชื่อว่าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทำได้อย่างแน่นอน ขั้นตอนที่ 1 เลือกช่วงเวลาที่เหมาะสมกับตัวเองและสถานที่เงียบๆ ขั้นตอนที่ 2 กำหนดระยะเวลาทำสมาธิที่มั่นใจว่าทำได้ทุกวัน ขั้นตอนที่ 3 เลือกอิริยาบถที่สบายเหมาะกับตัวเอง ขั้นตอนที่ 4 ใช้แอปพลิเคชัน หรือเปิดเพลงประกอบเป็นตัวช่วยในการฝึกสมาธิ
เป็นไงหายเครียดบ้างหรือยัง
รู้สึกดีขึ้นมากๆเลย
เพื่อนๆถ้ารู้สึกเครียดก็ลองใช้วิธีเดียวกับพวกเราได้นะคะ